ถ้าเบนเทนมันลิขสิทธิ์แรง กูก็เล่น Jurassic World ก็ได้วะ กูเครียด ไอ้เหี้ยแค่เด็กปลาเองเหรอวะเฮ้ย เปลี่ยน ไม่เอาตัวนี้ต้องตัวนี้เว้ย กูท้อ ช่างแม่งอีกทีนึงมันจะเป็นเหี้ยแล้ววะ เอามึงกินผักเลยไอ้สัส โอ้โหกินผักเหรอวะกูนึกว่ากูนึกว่ากินเนื้ออ้าวไอ้สัสควยเอ้ย ช่างแม่งมันเถอะทุกคน อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมหนึ่งถึงสิบเบต้าแต่วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่น cast เกมเบนเทนแต่อย่างใดแต่เราจะมาเล่นเกม Jurassic World อะไรสักอย่างกูลืมชื่อแล้วอะเอาจริงคือไม่ได้ลืมหรอกอ่านไม่ออกเฮีย แต่ที่แน่ๆเป็นเกม Jurassic World ที่ค่อนข้างจะใจดีนะแต่ก็เล่นยากไปด้วย จะเป็นเกม Jurassic World ที่เหมือนกับโปเกมอนนะครับทุกคน ตามก็คือแบบต้องยิงลูกดอก ดี เอ็น เอ ไปไปที่พวกไดโนเสาร์แล้วเราสามารถเก็บไดโนเสาร์ได้เว้ยเฮ้ย นั่นแหละ ถ้าตอนที่ผมเข้าใจก็ถ้าเกิดเป็นไดโนเสาร์ระดับ common ก็ต้องเก็บประมาณ ห้าสิบ ดี เอ็น เอ ถึงจะปลดล็อกได้ ส่วนถ้าเป็นพวกไดโนเสาร์ระดับ rare ก็เก็บ ดี เอ็น เอ สักหลักร้อยอ่ะ ส่วนไอ้พวกไดโนเสาร์ระดับ epic หรือว่าระดับสีทองเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบครับทุกคน ส่วนที่เหลือที่ผมลืมแล้ว แต่ว่าไอ้พวกไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกเนี้ย พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นระดับสีฟ้าหมดทุกคนนะจ๊ะ ไอ้ตัวนี้กูดูยังไงก็กินเพิ่มป่ะเออ ด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกมที่โคตรจะแหลก เอาจริงไม่ได้แหลกหรอกครับเกมมันชอบค้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ค้างบ่อยอะไรขนาดนั้นอ่านเนี่ยของเล่น ไอตัวเนี้ยกินปลาไอตัวเนี้ยกินเนื้อตัวเดียวเลยเนี่ย โอ้ลุงงี้ก็เอาพวกไดโนเสาร์สองขามาดีกว่าวะ อันนี้ของเล่น เอาละครับ นอกเรื่องมานอกเรื่องมาเยอะละได้เวลาการที่เราจะไปสู้กับคนอื่นนี่เราก็มาอยู่ที่โหมดของการ battle นะครับหรือว่าโหมด พี วี พี Battle นะ เรามาเรามาแบบกด battle กันเลยนะครับ ดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เจอกับคู่ต่อสู้กับใครจะได้เจอไดโนเสาร์ระดับไหนถ้ากูเจอ epic หรือ T-Rex กูแตก แต่ถ้าว่ากูมี T-Rex อีกก็นั่นแหละฮะ มันอาจจะสูสีก็ได้นะคือเกมเนี่ยใจดีตรงที่ว่าเออเรา login แค่สามวันเราก็จะได้ T-Rex ไปแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปหาเก็บ ดี เอ็น เอ ของมันให้ลำบากนะครับ เราก็ได้ T-Rex มาแล้วถ้าเกิดว่าเรา login สามวันนะใจดีใจดีแต่ข้อเสียถ้าเกิดว่าเข้า พี วี พี Battle มันก็จะเรียกว่าไงอ่ะเออมีผู้เล่นที่ใช้ T-Rex ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับได้เวลาของการ battle มา เราต้องฆ่าให้ได้สามตัวนะครับ เรามีสี่ตัวดูดิกูจะได้ตัวอะไร
Yeah, boy.
เย้ทองหมดเลย สวยงามมา ค่อยเก็บ T-Rex เอาไว้ฮะลงนี้ก่อนเทอราโนดอนอ้าวระดับ common ก็สวยพี่เลยครับ เออเออเออเอาไอ้เหี้ยไม่ตายเฉย เอา speed กูเฉย โอ้เจ็บ โอ้ไม่ เชียแล้วอะ เออโดนตีสวนโดนตีสวน โอ้ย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 กระดูกกูหัก เออตีแล้วสลับตัวฮะ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เออใช่หรือว่าไม่ใช่วะ เออใช่จริงด้วย มารอบนี้เจอไดโนเสาร์คอยาวของผมนะจ๊ะตัวอะไรไม่รู้ซึ่งผมไม่ได้เก่งเรื่องไดโนเสาร์อะไรขนาดนั้น มาโอ้โหไดโนเสาร์ที่โง่สุดในโลกใช่ไหมไม่รู้ อืมทำได้แค่นี้เองเหรอจ๊ะ baby นี่ไงอืมตะกี้นี้โจมตีสวนนะจ๊ะ เอออย่าตีตีรอบนึง โอ้ย นี่ได้สามร้อยสิบเอง สามร้อยสิบเองเหรอจ๊ะ baby baby ตายซะนะ baby ตายซะนะ baby ดูที่รอบนี้มันจะเอาตัวอะไรมา อ่าไอ้เหี้ยเต่าเฮ้ยไม่ใช่เต่าตัวอะไรสักอย่างลืมแล้วแต่ผมไม่เอาตัวนี้หรอกผมจะเอาตัวนี้เหมือนกัน นี่ เอ็งสายเกาะกูก็สายเกาะเอาปอมปี้มาลงเลย อ่ะกูได้ตีฟรีรอบนึงสวยงาม เขาบอกนะครับว่าไดโนเสาร์ระดับสีทองทั้งหมดนี้เอ่อผมได้มาผมผมทำเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแต่ถ้าเกิดว่าเป็น raptor ที่ชื่อว่าบูเนี่ยอันนี้คือผมไม่ได้ทำเองนะครับผม login ผมล็อกผม login เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ login แบบปกตินะ เป็น login ที่ต้องข้ามวันไปสักสองสามวันนะ เอาไป โอ้ โหเกาะหนาเกาะหนาอยู่นะเนี่ยเกาะหนาอยู่นะเนี่ย เกาะหนาอยู่นะเนี่ย ใครแม่งมาดูคลิปสยองแถวนี้วะ เอ้ยไม่ทันได้ตีว่ะ มึงดูอะไร ไอ้คนข้างๆอ่ะดูอะไร ดูอะไร ห่วย ไม่เอ้ย เย้ โอเค และนี่ก็คือเอ่อคลังเก็บไดโนเสาร์ของผมนะครับ นี่ My Team โดยที่ก็จะมีไดโนเสาร์อยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งผมว่าไดโนเสาร์ที่ผมมีเยอะที่สุด ระดับที่ผมมีเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นระดับ common หรือว่าระดับ rare นี่แหละครับ ถ้าจะไม่ผิด แต่ epic อันนี้มีประมาณ เอ่อ เท่าไหร่วะ มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับผม นี่ไอตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบนะครับ ตัวที่ผมชอบตั้งแต่ภาคที่ Jurassic World มันออกมาแรกๆแล้วนะครับผม บลูนะครับผมนะ นี่บลู ผมเคยใช้บูเล่นแล้วครับผมนะ ก็ใช้ได้นะตัวนี้ ไม่ใช่แย่ๆนะ ใช้ได้นะตัวนี้ ส่วนอีกตัวนะครับ ปัมปี้ใน Jurassic World Camp Cretaceous นะครับ นี่ครับผมนะ เดี๋ยวอีกไม่นานผมก็จะได้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า login อีกสักเท่าไหร่วะ ลืมแล้วอะ ถ้าเกิดว่าได้ T-Rex แล้วเนี่ย ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ นี่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ได้มาจากการ login นะครับ สามวันนะครับ login สามวันก็ได้แล้วนะ โคตรง่าย นี่ครับผม ไทแรโนซอรัสนะครับ หรือว่าไทแรโนซอรัสเล็ก หรือย่อๆว่า T-Rex หรือถ้าย่อกว่านี้เล็ก หรือถ้าเกิดว่าย่อกว่านี้ก็ R แต่ถ้าเกิดว่าย่ออีกก็ไม่มีเลยนะครับ <laughs> มุกอะไรกูเนี่ย มุกฝืดเหลือเกิน โอ้ เสียงคำราม อันเป็นเอกลักษณ์ ขออีกที นี่แหละครับ เสียงเอกลักษณ์ของไทแรโนซอรัสนะจ๊ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าไอเอ่อที่ผมกำลังหมายถึงหมายถึงไอกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ย login อะไรเนี่ย ที่ผมหมายถึงนะ คือก็ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ากูเป็นคนที่พูดอะไรไม่ค่อย ไม่ค่อยจะแบบ เอ่ออะไรวะ ไม่ค่อยจะอะไรอะเรียกว่าไงนะ คือผมเป็นคนที่พูดติดติดขัดขัดค่อนข้างจะบ่อยนะจ๊ะ ก็ต้องเข้าใจนะจ๊ะ ก็คืออีเวนต์เนี้ยอะไรวะ D A I L Y เนี่ย อีเวนต์นี้มันเป็นการที่ผมได้ เอ่อบลูมานะครับผมนะ อีเวนต์นี้ ได้แล้วก็ได้มาอีกหลายๆตัวนะครับ แนะนำให้โหลดมาเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีไดโนเสาร์ฟรีๆหลายตัวให้คุณเล่นหลายตัวมาก และข้อเสียของเกมนี้คือ เอ่อ เข้าแล้วแม่งชอบค้างอ่ะ นี่ครับผมนะ อีกเก้าชั่วโมงผมก็จะได้มาแล้วเนี่ย แต่คือ เออกูได้มาแล้วอะ เข้าใจไหมว่ากูได้มาแล้วตั้งแต่ login วันที่สามเนี่ย lag อีกแล้วอะเครื่องไม่ได้ lag นะ เกมมัน lag ก็ เออนั่นแหละฮะ เกมกูมัน lag เครื่องไม่ได้ lag แต่เกม lag นี่ login สามวัน นี่เห็นไหมทุกคน ส่วนเก้าชั่วโมงต่อไปนี้ผมจะได้เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ผสม ซึ่งเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ฮะ เจ๋งเป้งคาราเมล ไหนดูดิว่าผมดูไหนดูดิไอ้ไดโนเสาร์คอยาวอยู่ไหนละ หายไปไหนหมด เฮ้ย เชโด เชโด โชคดีจัดแต่กูมีแล้วไม่เป็นไรฮะ โชคดีจัดเลยเชโด เชโดโชคดีจัดเลยอ่ะในตัวอะไร อ๋อมีแล้วมีแล้วอันนี้นะเดต้าเออเดลต้า ไอตัวนี้ยังไม่มีแล้วก็ใกล้จะมีแล้วนะครับงั้นกูก็มาเอาเลยนะครับนี่ตัวระดับแรงกูเอาหมดครับ ตัวไหนกูยังไม่มีครับกูเอาหมดครับยกเว้นพวก epic อะ epic ถ้าเกิดว่ามันมีไดโนเสาร์เยอะผมก็จะเอานะครับถ้าเกิดว่ามี epic อยู่แถวๆ map มามึงมา นี่ไง นี่แหละครับวิธีการปลดล็อกไดโนเสาร์ตัวใหม่ ซึ่งนี่ไม่นับเป็นไดโนเสาร์ครับ ตัวนี้สัตว์ดึกดำบรรพ์คือหมูนะ หมู เอ้าไอ้เหี้ยไม่โดน ยิงดักแม่งยิงดักแม่งยิงเอาไอ้เหี้ยไม่เป็นไรกูก็ได้มาแล้วเนี่ยแปดสิบ ดี เอ็น เอ ที่ผมไม่เล่นโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเว้ยโหมดเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ถ้าเล่นตั้งแต่เริ่มต้นใหม่อันนี้ก็น่าจะน่าเบื่อสำหรับผู้ชมไปหน่อยนิดนึง หรือจะให้ผมไปเล่นแล้วครับถ้าเกิดว่า บี บี สอง มันเรียกว่าโหมดเนื้อเรื่องหรือเปล่าวะ บอกหัวแต่ผมขอเรียกว่าโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะ ฮะ ไอ้เหี้ย กูได้คลิปมากูก็มีเสียงรบกวนอีกแล้วอะ ที่ที่ไหนก็ไม่มีที่ที่ปลอดภัย การปลดล็อก หมูดึกดำบรรพ์มา ปลดล็อกเลย โอ้โห ผิวจัด เขาเรียกว่าหมูดึกดำบรรพ์ได้ไหมผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์อะไรเงี้ย เอาจริงคือตอนเด็กผมเล่นไดโนเสาร์ค่อนข้างไม่ดิคือตอนเด็กอะผมค่อนข้างที่จะชอบเรื่องไดโนเสาร์ที่เหี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวมาจะเดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมดเดินเรื่องกันอันนี้คือโหมดเดินเรื่องล่าสุดที่ผมเล่นนะไม่ผ่านสักทีฮะอันนี้ จริงไม่ผ่านจริง แล้วผมเนี่ยอยากจะได้กอมบี้นะครับหรือว่าไอเอ่อ อะไรวะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ คอปพอสนาทัสใช่ปะถ้าอ่านถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะจ๊ะคืออยากได้ตัวเนี้ยแต่กูเล่นยังไงกูก็ไม่ผ่านอะทุกคน ระดับหนึ่งอันนี้ผมได้มาเป็นห้าสิบ ดี เอ็น เอ นะครับอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วอ่ะ ถ้าชนะอันนี้คือกูได้กอมปี้แล้วเว้ยแต่คือผมไม่ผ่านสักทีอ่ะเนี่ย คือแม่งโหดจัดฮะโหดจัดพ่อมึงตายเลย เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ แรกแรกเริ่มเริ่มเลยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ไอเคนนี่เล่นไม่ได้จ้ะตอนนี้เป็นช่วงฝึกสอน อันนี้ได้อันนี้ได้อ้าวไอ้สัส อยู่ไหนกันนะนี่ นี่ อ่าไดโนเสาร์พันธุ์ไดโนเสาร์พันธุ์ผสมบลูไปเลย <coughs> เอา เอาบลูแล้วก็ กากๆแล้วกันนะอ่อนๆให้หน่อยอะ เวลซีรัตเตอร์รุ่นธรรมดาเลยอะ อ่ะอ่อนๆให้หน่อยนะ อันนี้กูอ่อนๆให้นะ อ่ะเริ่มด้วยตัวนี้เลยเวโลซีรัปเตอร์ เวโลซีรัปเตอร์เนี่ยคือคุณเนี่ยจะได้มาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ เป็นตัวที่เอ่อเริ่มเกมของท่านตีแรงนะครับผมนะ แต่ว่าก็ตายง่ายเหมือนกันนะ ก็ไม่ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเริ่มแบบเริ่มมีตัวทองทองมาเล่นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูเริ่มมีไดโนเสาร์ระดับสีทองเนี่ยแนะนำอย่าหาอย่าเล่นพวกแรปเตอร์พวกไดโนเสาร์ระดับ common นะครับคือมันจะทำให้คุณเสี่ยงที่จะแพ้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลคุณเยอะเยอะพอที่จะสู้กับพวกมันเนี่ยก็แนะนำก็ใช้หน่อยก็ได้นะครับใช้ก็ดีทดลองก็ได้นะครับ โอ้ไม่นะทีโอ้ไม่นะเรโอซีกู มาต้องเจอลูกพี่ใหญ่แล้ววะ ต้องเจอลูกพี่ใหญ่แล้วปะ เออแต่ ไดโนเสาร์พันธุ์ผสมเลยเดี๋ยวจะซื้อบรู ทีนี้เอาแค่นั้นพอละเรามาแบบ battle อีกทีนึงดูดิว่ารอบนี้กูจะแพ้หรือไม่ เออถ้าแพ้ก็ จบ ครับ จบ เดี๋ยวเราจะมาหนึ่ง พี วี พี Battle สักสองตาแล้วเราก็จะจบคลิปนี้ไปด้วยกันนะจ๊ะ เอาละ รอบนี้ ได้ พี วี พี กับใครเดี๋ยวเรามาเลือกตัวก่อนได้เดี๋ยวเราจะเลือกตัวว่าตัวอะไรมา โอ้โห ตะกี้นี้ตะกี้นี้มันเห็น raptor อยู่กี่ตัวนะลืมแล้วแต่ตะกี้นี้เผลอเลือกเทอราโนดอนอ่ะ โอ้โห raptor สองตัว เหี้ยรอบนี้มีแค่รอบนี้มี epic สองตัวกับ rare สองตัว มาเทอราโนดอน อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเทอราโนดอนกูจะแตก ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกกูว่าสลับตัวแน่ดูทรง ไม่กูสลับ <coughs> กระดูกหักเล็กน้อยอ้ากูว่าแล้วเปลี่ยนตัวไอ้สัส นี่โดนไปสองรอบโดนสองรอบติดเป็นไง เลือดกระโชดเลย เอากูโดนลด speed เอ้ย อ้ายเหี้ย ควยเอ้ยยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย มึงเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนหักพ่อ โอ้ นี่ไงเปลี่ยนตัวเหรอมึงเปลี่ยนตัวเหรอเก่งเหรอ เก่งอย่าเปลี่ยนนะมึงอะ คนจริงเขาไม่เปลี่ยนตัวกันเข้าใจไหมน้อง อ้าวเปลี่ยนตัวเป็นไทรเซราทอปก็สวยดีงานนี้ อ้าวไอ้เหี้ยติด slow คู่ เออไม่เป็นไร อย่างน้อยไอ้ตัวนี้เราก็สามารถตีสวนได้ วันนี้มึงเลือกตัวอะไรวะกูแอคเลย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  เอาตัวนี้เฉยตัวนี้เฉย เฮ้ย ขี้เกียจรอว่ะเร็วๆดิ <coughs> มาในรอบนี้มึงได้ตายของแท้ มาดิตัวอะไรรอบนี้ตัวอะไรอีก ยังไงก็ตัวพวกพวกเออเลือดน้อยๆอ่ะดูทรง กูเดินช้าก็จริงแต่กูแรงนะจ๊ะ อย่าหาว่าโม้ อ้าวพันคอยาวเหมือนกันเลย คอยาวเหมือนกันเลยแต่กูไวกว่าว่ะ กูพันคอยาวแต่กูไวกว่าว่ะโทษที จบเอาไม่แตก บอกเลยว่ารอบนี้เปลี่ยนตัวเพราะว่าเปลี่ยนตัวแน่ไอ้เหี้ย เสียดายยังไม่ได้โชว์ทีเล็กเลยอ่ะ เอาไม่ยอมลง เอออย่างนี้ก็จบดี หุย เอามากล่องระดับสีทองว่ะเอาว่ะกล่องระดับสีทองอ่ะ อันนี้รอบนี้ได้เลย กูเปิดดีไหมเปิดเลยดีไหม มาอีกรอบเดียวฮะ เออไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเพิ่มกล่องให้กู ได้เวลาการรอคอยอีกแล้ว กูระเบื่อ มา วันนี้รอบนี้จะได้ระดับ epic หมดเลยหรือเปล่า โอ้ epic หมดเลยว่ะไม่ได้โชว์ทีเล็กแต่อย่าเพิ่งโชว์เลยดีกว่าเอาบูก่อนเอาบูลงก่อน อย่าเพิ่งโชว์เลยดีกว่าทีเล็กอ้าวเวโรซีเหมือนกัน เฮ้ยแต่ไวกว่าได้ไงวะ กูว่าแล้วใช้ skill นี้ อุ้ยเกือบตายแล้วบูกู เอ้ยไทเซลาเทไทเซลาไทเซลา มา กูไวกว่ามาโทษที โอเชก โอเชก นี่เจอปอมปี้มึงเจอปอมปี้กู มึงโดนกูแน่ อืมเรียบร้อย ว่าตัวโอ้โหเลย อุ้ยตัวนี้เคยมีเนี่ยเวลหนึ่งเองอ่ะโอ้ อืมตีทีมตีได้แค่เนี้ย มึงรออะไรเนี่ยเร็วๆดิ มึงรออะไร เว้ย ตายละ เสียงคำรามกึกก้อง อ่าแล้วครับทุกคนคลิปนี้ก็จบไปที่เท่านี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับการเล่นเกม Jurassic World นะครับ และเจอกันใหม่ครับผม Goodbye สำหรับใครด้วยนะคะ เฮ้ย ครับครับ